สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกแล้วนะครับผมพบกันเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่ผม ออกแบบวิดีโอมานะครับนั่นก็คือวันนี้นะครับผมก็จะมา เอ่อตั้งค่าการใช้แอป Open Camera นะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำอย่างไรบ้างมาดูกันเลยครับที่ผมถ่ายมาเนี่ยจะเป็นสไตล์ของผม นะครับจากคลิปที่ผมจะอัดนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าความละเอียดกล้องนะครับซึ่งท่านผู้ชมนะครับจะตั้งอย่างไงนะครับจะตั้งอย่างไรบ้างนะครับมา อันนี้ก็คือขาตั้งกล้องที่เราเตรียมมาอันนี้ผมจะยังไม่ได้มารีวิวแอป Open Camera นะ นั่นก็คือนะครับขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ไมค์นะครับไมค์หนีบปกเสื้อเนี่ยครับเห็นไหมหนีบปกเสื้อนะฮะ จะเป็นไมค์หนีบปกเสื้อแบบนี้นะครับนั่นก็คือนะครับ เป็นไมค์หนีบปกเสื้อเอาไว้ทำอะไรครับเอาไว้พูดนะครับ ไม่ใช่เอ่อไมค์เนี่ยจะซื้อได้ที่ไหนครับไมค์จะซื้อใน Lazada นะครับมันจะเป็นไมค์โบย่านะครับอันนี้ก็คือเป็นสเต็ปนะครับ ที่ผมเนี่ยจะมารีวิวนะครับขาตั้งกล้องใครอยากจะซื้อขาตั้งกล้องก็ ให้ไปดูใน Lazada เอานะครับขาตั้งกล้องนะ การถ่ายวิดีโอของผมนะครับผมถ่ายเป็นประจำช่องใหญ่นะครับช่องใหญ่ตรงนี้ นะครับช่องใหญ่เลยนะ ช่องใหญ่อันนี้ก็เป็นฉากของผมนะอันนี้ฉากนะครับ ฉากเอาไว้ทำอะไรครับฉากเอาไว้ลองวิดีโอนะครับนี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวผมไปตัดต่อเลยนะครับ ไปก็ จะเป็นฉากนะครับฉากฉากลองวิดีโอนี่ครับเห็นไหม ฉากวิดีโอนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับคือจะเป็นสไตล์ของ อันนี้เลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดูอีกต่อนึงครับมาดูอีกต่อไปครับผมมาเรามาดูกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะฮะขาตั้งกล้องอันนี้เลย นะครับที่ผมจะมา เอ่อเอาไว้อัดคลิปเนี่ยจะเป็นขาตั้งกล้องนะครับขาตั้งกล้องมันจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เห็นไหมไมค์ที่ผมอัดคลิปอยู่นี่ครับก็คือไมค์โบย่านะครับซึ่งไมค์โบย่าเนี่ยซื้อไว้ที่ไหนครับซื้อใน Lazada ก็ได้ครับหรือใน Shopee ก็มีขายนะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนลองไปหากันดูนะครับโอเคครับถ้า เอ่อถ้าใครอยากจะสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับโอเคครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ